สวัสดีเช้าวันที่ 15 เดือน 10 ปี 2020 นะคะ ตอนนี้ดิฉัน traffic jam นะคะติดอยู่ตรงเนี่ยค่ะวิภาวดีอ่ะตั้งแต่กี่โมงอะตั้งแต่7โมง7โมงประมาณไม่ถึง7โมงครึ่งอะเนาะเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งแล้วอะตายแล้ว อาจจะเป็น some accident ก็ได้เนาะได้ยินเสียงรถหวออ่ะโอเค ในขณะที่รถติดอย่างไรอยู่ว่างๆเรามานั่งเม้าท์มอยกันดีกว่าเนาะวันนี้จะเม้าท์มอยเรื่อง พระเอกตัวร้ายกับนางร้ายตัวดีหรือตัวเอก ตัวเอกหรอกเขาเป็นนางเป็นตัวเอก เพราะว่านางเอกไม่มี <laughs> นางเอกยังไม่ปรากฏไม่มี ไม่รู้จะมีป่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าพระเอกอ่ะเขาชอบนางร้าย อย่างที่เคยบอกไว้เนาะนางร้ายตัวดีหรือตัวเอกตัวเอกเนาะจะว่าตัวดีก็ไม่ได้หรอก เพราะว่า นางมีสามีอยู่แล้ว นางมีสามีอยู่แล้ว แต่ว่านางมา spark กับพระเอกตัวดี ในที่ทำงานนะ แล้วก็เขาก็ spark กันแรง พระเอกตัวร้ายเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ยอมรับหรอก ก็คือ ความถูกต้องมันขัดแย้งอยู่ในใจอะเนาะก็คือก็โอ้ไม่ใช่ไม่ไม่แบบมันก็จะกลายเป็นปากร้ายเอ้ยเขาเรียกอะไรปากไม่ตรงกับใจอะคือปากก็ปฏิเสธอะแต่ว่า ค่อยสะกิดอะคือไม่ปล่อยอะนึกออกปะคือทุกคนก็รู้แหละว่า เพื่อนๆรอบข้างก็รู้แหละว่าเขาอะชอบกัน แต่ว่ามันความถูกต้องมันก็คือเป็นตัวสกัดกั้นอยู่ใช่ไหม ก็คือผ่านมาเมื่อตั้ง3 ปีแล้วเขาก็ยังมีใจต่อกันอยู่อะ เพราะว่า พระเอกเขาก็ตั้งเอาไว้ว่า ให้เวลา3 ปีว่ายังไงจะยังไง ถ้ายังรักอยู่ก็แปลว่ารักแหละ เขาก็ยังรักกันอยู่นะ เพราะว่า พระเอกก็ไม่ไปไหนอะเนาะ มีผู้หญิงเข้ามาเขาก็แค่เอาไว้เป็นตัวแบบ เป็นตัวกำบังอะว่าเหมือนแบบว่า เอ้ยฉันไม่ได้อะไรกับเธอนะ เพราะว่าเธอมีผัวอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แต่ใจเขาก็อยู่กับนางร้ายคนนี้แหละ เพราะว่าเขาก็ spark กันน่ะเนาะเรื่องแบบนี้ก็จะว่าใครก็ไม่ได้หรอกความรักมันไม่เข้าใครออกใครอะเนาะ คือพระเอกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นคนไม่ดี เพียงแต่ว่า มันเกิดความรักขึ้นมาแล้วเขาก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็รักเขาอะเนาะชอบเขาอะไม่ชอบมันจะ spark กันแรงหรอ แล้วก็3 ปีผ่านมาแล้ว3 ปีอะ ความเขาก็ยัง มีอะไรจิตใจต่อกันอยู่อะคือไม่เลิกลาต่อกันอะ พอนางร้ายคิดได้ว่ามันไม่ดีจะไป พระเอกก็คอยสะกิดสะเกาเอาไว้ว่า เอ้ย ฉัน อยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย หลายครั้งที่ เขาพระเอกก็คือ กลัวว่าสามีของนางเอกนางร้ายจะมาจะรู้อะเนาะเขาก็พยายาม เหมือนกับ แสดงออกว่าไม่ได้มีอะไร แล้วก็ด้วยการมีผู้หญิงคนนู้นคนนี้เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริง ๆอะใจเขาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ มันก็เป็นเรื่องของใจอะเนาะ ความถูกต้องกับเรื่องของความจิตใจอะเนาะ ก็ไม่ว่าใครแต่ว่าพระเอกเขาก็เหมือนกับประมาณว่า ก็ถ้ามันจะอยู่ด้วยกันจริงๆก็ เหมือนเขาก็แอบรออะนะก็เขาไม่ไปไหนอะผู้หญิงคนไหนเข้ามาเขาก็ เหมือนเอาไว้เป็นตัวกำบังเฉยๆอะ แต่ว่าแอบแอบดูนางร้ายอะ ใจเขาก็อยู่ที่ตัวนางร้ายนั่นแหละ เพื่อนๆเขาก็รู้เขาก็ จะว่าเชียร์ก็ได้ เพราะว่าเขาก็รู้ว่า เออ ต่างก็ชอบกันอะเนาะ เหมือนพระเอกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นชู้ แต่เขารอให้เธอ ถ้าเธอรักฉันเธอก็ต้องเลิกกับสามีเธอก่อน เขาก็เป็นสไตล์ฝรั่งอะเนาะมันก็ไม่ผิดหรอก แต่มันก็ไม่ถูกต้องนัก มันเหมือนกับ คอยสะกิดเขาอะ แบบพอคนนึงจะไปก็คอยสะดึงกลับมาอะไรเงี้ย มันต่างคนต่างยื้อกันอะ มันก็ผู้หญิงเขาก็มีลูก สักกี่ขวบแล้วล่ะ4 5 6 ขวบแล้วมั้ง7 ขวบแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย คือผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนรักเด็กอะ เขาเป็นคนรักเด็กแล้วเขาเป็นคนแพ้แบบ แม่แพ้มนุษย์แม่ เขาชอบดูผู้หญิงที่เลี้ยงลูกดูแลลูกเขามันเหมือนแบบ เหมือนชอบเป็นพิเศษอะ สาวๆโสดๆเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เขาก็เหมือนใจเขาอยู่ที่คนที่เป็น อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้ว อัปเดตตอนนี้ก็คือว่าพระเอกตัวร้ายก็คือรอนางร้าย คือหมายถึงว่าเหมือนประมาณว่าถ้าจะ นั่นกันจริง ๆ อะมันก็คงจะย้อนกลับมาเจอกันอีกอะไรประมาณเนี้ยโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ พูดระหว่างเม้าท์มอยระหว่างรถติดค่ะ สวัสดีค่ะ